สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมเนาะพี่พี่จ๋ากับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ สิบหก นะคะ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางที่แอดให้ไปเนาะอ่าของวันที่ สิบหก นะคะ มาดูตัวเด่นกันอ่าสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะแอดลงสองชุดนะก็คือชุดเม็ดเดียวแล้วก็ชุดที่เป็นตารางตัวเด่นนะคะเผื่อพี่ๆยังไม่รู้นะคะชื่นชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะแต่ละคนแต่ละท่านชอบไม่เหมือนกันเนาะก็ให้นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันดูแล้วกันนะคะพี่ๆจ๋าแอดให้เป็นเพียงแนวทางนะเป็นสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดไม่รู้ล่วงหน้านะว่าจะมาตัวไหนนะคะให้พี่ๆนำไปพิจารณากับแอดท่านอื่นก่อนก็ได้นะคะเป็นสูตรการคำนวณนะคะมาตามกันต่อที่ตัวเด่นนะคะเด่นในวันนี้เด่นในวันนี้ให้ไปที่สองศูนย์สี่นะคะวิ่งรูดนะอ่าแอดให้วิ่งรูดไปที่สองนะคะวิ่งรูดไปที่สองทีนี้มาดูกันว่าสองตัวที่แอดเน้นจะมีตัวไหนกันบ้างเนาะตัวที่แอดเน้นให้นะคะก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองหก แล้วก็สองแปดนะคะอ่ะหากใครชื่นชอบชุดนี้ก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งนะพี่ๆจ๋าอ่ะชื่นชอบเหมือนกันก็แคปไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดจะไปอีกชุดหนึ่งนะคะชุดที่เป็นตารางตัวเด่นเผื่อพี่ๆอยากจะจับสามตัวในตารางนะคะอ่ะไปกันต่อเลยนะคะกับกับชุดที่เป็นตารางเข้ามารับชมแล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเด้อพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับท่านที่มารับชมคลิปแล้วก็กดไลค์ให้แอดทุกคลิปเลยเปิดการมองเห็นให้แอดนะคะพี่ๆจ๋ามาตามกันต่อเลยแล้วกันเนาะตารางตัวเด่นนะคะแนวทางช่วงนี้แอดอาจจะได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นนอยเป็นลาวนะคะพี่ๆจ๋าก็อย่าเพิ่งว่ากันเด้อแอดติดธุระก็ไม่ได้ลงให้นะคะมาดูตารางตัวเด่นกันเด่นแอดให้เด่นไปที่สอง สี่ หก นะคะ หกหรือเก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ส่วนเด่น เด่นนะคะ ให้เด่นไปที่ สอง แล้วก็สี่ นะคะ เด่นสองเด่นสี่ สองตัวที่แอดจับคู่ให้มี สองศูนย์ สองสี่ สองหก แล้วก็สองแปด นะคะ ส่วนสี่นั้นให้ไปที่ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่แปด นะคะ ตามต่อกันที่ชุดกันเนาะ ชุดกันนะคะ แอดให้ไปที่ แปดหก เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ เก้าศูนย์ นะคะ ตามต่อตัวที่แอดเน้น แอดจะเน้นไปที่ หก คู่นะ ถ้าใครชอบตัวที่แอดเน้นก็สามารถตามได้เลยนะคะ เด่นที่สอง แอดเน้นไปที่ สองสี่ นะคะ สองแปด ส่วนเด่นที่สี่นั้น แอดเน้นไปที่ สี่หก แล้วก็ สี่แปด นะคะ อ่ะ ตามต่อกันที่ชุดกันนะคะ ชุดกันแอดเน้นไปที่ แปดหก เน้นไปที่ แปดหก แล้วก็ อ่า เก้าหนึ่งศูนย์เก้า เดี๋ยวนะ แอดดูก่อน เก้าหนึ่ง นะคะ แนวทางของแอดก็จะประมาณนี้ ใครชื่นชอบเหมือนแอดก็จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาอีกทีนึงนะ แอดให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุด แอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลย ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามแอดทุกช่องทางนะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ